ตอนนี้ พี่ตองถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ฝนตกมากเลยอะดูดิ
ลงไม่ได้ มันลื่นมาก อืมฟ้าแลบ
ตอนนี้มางานรถตู้นะคะ ตอนนี้ก็ สถานที่นะคะ ดูสถานที่ค่ะ
เหียงเหียง
แล้วเราอาจจะไป ตอนนี้รถติดไปแล้ว
ติดลมไปแล้ว
นั่นแหละ เราอาจจะเดินไปยังไง
ไอ้หวังติดแล้ว
แล้วแล้วเราเราอาจจะเดินไปยังไง
ก็ทางเราเดินเขาเละไปแล้ว
เราต้องแบบว่าใส่รองเท้าแบบ
ทางที่เราเดินอ่ะ
ต้องเอานี่ใส่ปะ มันมัน
ไม่ได้แล้ว
หักหักไปแล้วหักไปแล้วเป็นร่องแล้ว
ก็รถแมคโครมาดึงสี่คันเลย รถเราอ่ะ
ขอถ่ายบรรยากาศหน่อย อันนี้พี่นุ่นนะคะ ถ้าเกิดอยู่ ถ้าเกิดได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วเป็นไง ความรู้สึก อยู่แบบเดี่ยวๆ
จะไม่ออกกลางคืนแล้วเนี่ย
พี่นัทค่ะ นี่ค่ะ ลุงเต้ยนะคะ ร้านลุงเต้ยมาขายนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวลิเกจะอดก็เลย
แต่ว่าแบบว่านี่มากเลยอะ ฟ้า ตอนนี้รถกำลังติดลมนะคะ แต่ว่าหน้าเวทีก็ต้องอันนี้หน่อยละ คือตอนนี้เราไม่พวกเรายังไม่รู้ว่าเราอ่ะจะเดินไปยังไง แต่ตอนเนี้ย <laughs> เพราะว่าทางเดินรถเละไปหมดแล้วอ่ะ รถพี่ก๊อฟลงไปแล้วตอนแรกที่มันเป็นทางเดิน แล้วรถใหญ่เขาเข้าไปยังไง หรือว่าตอนเข้ายังไม่ตก
ยังไม่ตก
อ๋อ
มันก็ต้องดึงแค่คันหกล้อคันข้างเวทีดึง
ใช่ค่ะ นี่ผู้จัดการนะ
ต้องดึงกันขึ้นมาแล้วรถตู้ก็
ผู้จัดการเต้ย
รถตู้ก็รถตู้เข้าไปแค่ตรงต้องรถไถดึง
ยัง
รถไถ
ไม่ใช่นะคะติดรองเท้าป่ะ ขี้ดินติดป่ะ ติดนะคะ นะคะถึงแล้วนะคะ น้องบาส น้องแชมป์นะคะตอนนี้สาวๆนะคะ
พี่ยังขอทำทาง
สาวๆเรายังคิดกันอยู่ว่า เราจะลงกันยังไง วันนี้เราจะลงกันยังไงก่อน นี่ค่ะ เละมากเลยเป็นลิเกต้องอดทนนะคะ เห็นป่ะฟ้ากันแล้วแป๊บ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 เลย บาทนะ แต่รถติดแล้วละคันหนึ่ง นะคะน้องนุ่นมาแล้ว นี่นะคะน้องนุ่นไปละ เอาละ เราต้องใช้วิชาตัวเบาเว้ย เราต้องใช้วิชาตัวเบา โอ้ย เราต้องใช้วิชาตัวเบา หายแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วกุชชี่ กุชชี่หนูไปละ โดนแย่งขนมไปแล้ว ห่อเท่าไหร่คะ โดนแย่งขนม
ยังไม่ได้กินข้าวมา
ครบได้ไหม
แล้วของกินไม่มีเอาขนมไปแยะโอ้
ดีแล้วร้านค้าแล้วดูดิ ของกินก็ไม่ค่อยจะมีคืนเนี่ย
มันหนีเราไม่ได้ไงอีดง
โอ้แล้วมันวันนี้เล่นดำลงเทียบเลย
อีดงมันหนีไม่ได้ไงที่มันเละ
อะไร
เนยยังไม่ลงนะเนยชายไม่ลงนะ ไป
น้ำเปิด
เฮ้ยแต่มันก็ยังพอได้อยู่ เละอยู่ ว้าย เละดิ
พี่ฝ้ายตรงไหนเดินพี่ฝ้ายก็ไม่เดินเนาะ
แกตัวเบากว่าพี่ พี่นี่ตัว หมดละเดี๋ยว ถ้าถ้าจะปู ถ้าจะปูแค่นั้นอะไม่ต้อง ถ้าจะปูแค่นั้นอะเอาตรงๆละไม่ต้องปูหรอก จริง จริงๆ เอาละ
เนี่ยเราเป็นนะเป็นลูก ลูก
พี่ก๊อฟแกนี่มันนิสัยว่า สองแล้วทำไมแกไม่อุ้มข้าล่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เยี่ยมดแดงไฟกัดขามดมันมีมดด้วย มดคันไฟอ่ะ มด มดแดงหรือมดคันไฟเขาเรียกว่ามดอะไรไม่รู้อ่ะ นี่หน้าเวทีนะคะ ให้มันจบกันคืนนี้